เพลี้ยได้ผลเพลี้ยตัวนี้
เหรอ
แน่นอนใช่ได้ผลจริงๆลาวาแมกม่าคู่นี่แหละ
เออ
คู่หนึ่งใส่ยาฆ่าแมลงทุกชนิด
ครับ
ได้ผลมันติดเลยติดใบเลยล่ะ
ก่อนฉีดคุณพี่เจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
โอ้พูดเรื่องเพลี้ยนะ
ครับ
ที่ยามน้ำมาอยู่มันมีเพลี้ยไฟไรแดงจักจั่นตัวนั้นยังมึนแล้วล่ะไอ้จักจั่นนี่มึนเลยแหละ
เหรอ
พอฉีดแมกม่าผสมยาฆ่าแมลงกับปุ๋ยน้ำลาวาเนี่ย
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
พอเจอตัวนี้เข้าไปนี่ได้ใช้ครั้งแรกเลยครั้งเดียวเลยนี่มันอยู่เลยมูนี่ก็
ครับ
ไม่กิน
ครับ
ตายติดใบเลย
ตายติดใบเลย
ไอ้พวกเพลี้ยจักจั่นอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวฮะ
บินมาติดตายเลยแหละพวกนี้ก็ไอ้ไก่แจ้นี่
เหรอ เหรอ
ครับ
ไก่แจ้หางงอๆเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
โอ้ก่อนใช้กับหลังใช้นี่แตกต่างกันเยอะไหม
เมื่อก่อนมันจะไม่ได้ใบแล้วมันจะเพลี้ยจักจั่นมันจะกินแล้วก็มันจะใบเล็กๆหล่นหล่นหล่น
โอ้ครับ
พอเจอตัวนี้เข้าไปนี่ หนึ่งชุดบอกตรงหนึ่งชุดเมื่อก่อนใบทุเรียนจะไม่เป็นอย่างนี้เลยก็มันดังๆไอ้หดๆอะไรแบบเนี้ยใบหงิกใบงอใบหล่นเพราะว่ามันออกยอดไม่ได้ไง
งอ
ฉีดบ่อยแต่มันไม่ได้ผล
ฉีดบ่อยไม่ได้ผล
ไม่ใช่บริษัทนี่นะ
ครับ
แมกมามากับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ครั้งแรกมันจะออกยอดออกยอดออกนี่เลยนี่
อืม
โอ้
ออกดอกเลยบอกว่าใช้ได้เลย
ครับ
ใช้ได้เลยถ้าพูดถึงที่ตั้งแต่ปลูกมานี่
ครับ
ครับ
เฉพาะไอ้แมกมานี่ใช้ได้เลย
อืม
ถือว่าเข้าเลยล่ะเราต้องการพอแต่งกิ่งเสร็จจะมาให้มันมีเลยเรื่องเพลี้ยเราไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าแมกมานี่มั่นใจเลย
ครับ